ครับผมน้องกันน้าพึ่งครับ วันนี้ก็ออกหาพึ่งหานิ่มเช่นเคยแล้วครับผม วันนี้มาโซนใหม่ครับโซนป่ายางครับผม มี พี่เนกก็ตาบุญพาเหมาครับ ดู เลยครับผม ครับผมพานเนกครับ อยู่นู้นครับ โอ้ตาบุญอยู่ทางในครับไปหาไม้ทำครบครับ นี่ครับพึ่ง นี่ครับต้นซักครับ นี่ครับผม ต้นทักในป่ายางครับดูต้นครับผม ดูครับ ความสูง สูงครับผม ต้นก็ต้อง ดื่มไว้ไหมนะครับผม นี่ครับต้น ดูครับผม ครับความสูง ไปพักกิ่งเดียวครับกิ่งกัน น้องต้องตีถ้อยช่วยแล้วครับ อยู่สูงครับผม นี่พาขึ้นเลยครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยนึงนะครับผม เหนื่อยไม่เป็นไรครับ ดื่มเอาครับ แต่อาจจะตีถ้อยช่วยยัก นั่นนะครับ ตัวมันเชิงสูงครับผม เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับ เอาครับผม ตีถ้อยครับที่กูรู้แล้วครับ ที่ที่ห้าลูกครับลงพักครับ ตีถ้อยครับ นี่ครับผม พัดหนึ่งพัดสองพัดสาม ครับสาพามาเอา นานที่จะตีครับ เหนื่อยเลย ครับผม ช่วยพัดตีถ้อยครับ สิบห้าสิบหกลูกแล้วครับผม ครับ ไก่ถึงรังผึ้งแล้วครับ
น้ำก็ยังคือได้แล้วเนาะ
ครับหัวน้ำใช้ได้อยู่ครับ ปูดปูดอยู่ ครับผม สิบกว่าลูกแล้วครับ ต้นซักครับผม ลงมาแล้วครับปาดลงมาแล้ว ตัวเต็มตัวเลยครับผมไม่ได้ถ่ายดูครับ ดูแค่มือครับ นี่ครับผมชุดนี้ไม่ได้ป้องกันไหลได้เลยนะครับผม ลองมาได้หมุดได้ตัวแล้วครับ เต็มตัวเต็มตูดเลยครับเต็มขา เกียงยีนก็ไม่ไหวครับ ดูไล่ครับผม ตัวตูดหลายตัวแล้วครับ นี่ครับผมคุณพามาเอาครับ ถึงมาอยู่ที่โล่งครับผม ตรวจครับเดี๋ยวดูรังนะครับ รังในป่าทิ้งลงมานะครับผม นี่ครับรังแก่ๆครับ มันตรวจครับลงไม่ได้ครับ โถทิ่มนะครับ แต่ว่าน้ำครับ นี่ครับผมได้ครับจะสองขวด ขวดครับพึ่งกะพึ่งเทาครับพึ่งแก่ครับ ตรวจระบมเลยครับผม ครับผมผมไม่ถอดถ้อย พัดสองครับ ใส่หมวกสองลูกยังไม่อยู่ครับผม รู้ครับนี่ ลุงมุดขับไปตอดครับนี่ไม่ยอมไปไหนเลย ตอดอย่างเดียวครับ ครับผมคนถอดถ้อย เอาผม เดี๋ยวไปดูรังต่อไปนะครับผม เอาครับผม มารังที่สองนะครับ รังแรกโดนสักวมนะครับผม ปวดไปหมดแล้วครับตอนนี้ โดนนะครับผม มือ นี่ครับ ทั้งมือ ขาเนี่ยต่อทะลุหมดครับกระเสือนี่ เดี๋ยวมีให้ดูพึ่งครับ ครับผม นั่งเข้ากันเลยครับ เดี๋ยวต้องดูเชือกครับผม นี่ครับผมดูกิ่งยางครับเนี่ย ครับผม ต้องโยงเชือกมัดทบ เขาหากันครับ ตายเอาครับ ปาดได้ครับผมหัวหน้าโอเคเลยครับผม นี่ครับ จำเก็บนะครับเดี๋ยวผม ขออยากทำครบครับ เอาครับผม เจ้าของสวนให้ตัดครับ นี่ครับผมเจ้าของสวนครับ ผึ้งครับ ให้ดูผึ้ง โอ้โห นี่ครับผมผึ้ง อยู่อย่างนี้นะครับผมกินน้อยๆนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเจ้าของสวนครับผม ต้นยางน้อยครับ
อันนี้ยังเก็บมาแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อครับผมเดี๋ยว
สตาร์ทบัติดไป ที่เสือเกิดมา
รอแป๊บนึงครับ พอได้รุ่นนะครับผมนั่งที่สองมาไหนถ่ายดูครับ ผมมานั่งตามครบครับ ผ่านเนก็ผ่านบุญขึ้นเอาครับวิ่งจูดบนติ้วนะครับผม ไปไม่ทันครับไปเห็น ลงต้นไม่ทันครับผม เดี๋ยวเนี่ยไปให้เซียนมันมาเอาครับเดี๋ยวเจอขาโหดครับผม อันนี้เดี๋ยวมาดูรังนี้ครับรังนี้โหดไม่โหดครับ เดี๋ยวรังนี้ก็น่าจะโหดเหมือนกันนะครับ เพิ่งอยู่กิ่งน้อยครับผม แต่ไม่เป็นไรครับเจ้าของบอกตัดกิ่งได้ครับ โอเคครับ เราตัดกิ่งได้ก็จะตัดกิ่งนะครับผม
ใหญ่
เป็นตัดครับ ตัดค่อยๆปล่อยลงมาเลยพี่ ครับ ลงมาแล้วครับ ของให้ขวดนะครับ กิ่งมันหน่อยครับผม เดี๋ยวดูรังดูข้างน้ำเลยครับผม นี่ครับรังครับ รังแกแล้วครับผมพึ่ง นี่ครับ รังแก่ๆครับ หัวหนามครับผม ได้จักรูแล้วครับผม หัวหนาม ของรังแรกครับ รังแรกก็น่าจะได้จักสองรูครับผมตอดผมว่าเลยนะครับ พึ่ง รังแรกก็ช้ำๆครับผม รังสองสวยๆหน่อยนึงครับ ขี่รถมาครับ ดูครับผม นี่ครับผมพึ่ง โอ้โหรังเบลเลอร์ครับหัวหน้าเบลเลอร์เลย หัวหน้าใหญ่เลยครับ นี่ครับ ตรงกับบกครับ รังใหญ่เลยครับผม รังเขาจังหวัดเลยครับ ครับปลายกิ่ง เห็นไหมครับผม ปัญหาตอนนี้ครับทางฝนทางลมครับ ต้นครับ ต้นกันไหนได้ตีทอยครับผม ขออนุญาต ขออนุญาตดูต้นกันนะครับ
ปากแกดู ตัวตัวกระเดาลูกไปเลยทอนคือลูก จริงๆนั่นจริงๆเรากินไปเห็นไหม ยังสียังตามไปเรื่อยเนาะ
ที่ได้เห็นเด้อนะครับ ขึ้นไม่ยากนะครับผม พรุ่งนี้ครับ จะถามเจ้าของเขาก่อน เขาห่วงไหม เอาผมตกลงวันนี้เอามาไหนก็คงเป็นพรุ่งนี้แล้วครับ ครับเจ้าของสวนครับ
เจ้าของสวน
ครับผมพรุ่งนี้เช้านะครับนายจะมาเอาครับวันนี้ก็ลาแล้วครับสองลังแล้ว
เออพรุ่งนี้เช้า ประมาณประมาณกี่โมง
สามโมงไงจะได้ครับ
เอออ้าวสามโมงมาทันอยู่หรอกนี่บ้านก็อยู่ตรงนี้แหละ
โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ดูกันครับผม